ผมดาบตำรวจอุดมศักดิ์โกมาน ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามประจำสถานีตำรวจภูธร ตำบลคลองห้าพอในผมได้รับแจ้ง มีผัวเมียตีกัน
คุณตำรวจได้รับแจ้งว่าตึกนี้ผัวเมียตีกันปางตายเลยครับพอไปถึงก็ไม่รู้ว่าห้องไหน
ห้องไหนล่ะพี่
เฮ้ยเอ็งไปตรวจดูดิห้องไหนมีเสียงดังก็ห้องนั้นแหละไป
ครับครับ
ไปก็คนทะเลาะกันก็ต้องเสียงดังกันถูกแล้วครับไปเร็วเดี๋ยวเขาตีกันตาย
พี่ครับพี่
เฮ้ย
มีเสียงดังอยู่ห้องเดียวนี่แหละ
เอาก็ห้องนั้นแหละไปเลย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวแน่ใจเหรอ
เฮ้ยแน่ใจไป
ห้องนี้เหรอพี่
อ๋อพี่ โอ้พี่เบาๆหน่อยเจ้าพี่โอ้โอ้
ทนนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ย จริงเหรอเจ้าพี่นิดเดียวนะโอ้พี่เบาๆโอ้ย
เดี๋ยวของหนูเสร็จแล้วหนูทำให้พี่มั่งนะ
โอ้เจ้าพี่โอ้โอ้ย
เฮ้ยเสียงแบบนี้มันไม่ได้ตีกันแล้วพี่ตำรวจเสียงที่ว่าน่ะเสียงนี้เหรอ
เฮ้ย ห้องนี้เหรอ
นี่แหละพี่มีเสียงดังอยู่ห้องเดียวนี่แหละ
ไม่ใช่เสียงดังอย่างนี้
เอ้าก็พี่บอกห้องนี้มีเสียงดังไง
ไม่ใช่หมายถึงเสียงดังพวกมาพวกมาอะไรเงี้ย
เอาห้องนี่แหละพี่
เฮ้ยไม่จะเสียงอีก
เอาสักทีบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ
ห้องอื่นสิ
ไม่มีแล้วพี่ห้องอื่นเงียบกริบหมดเลย
เฮ้ยมาเสียงดังอะไรกันเนี่ยคิดจะแอบดูเหรอ
เวลละครับเป็นตำรวจอยู่ดีๆกลายเป็นถ้ำมองไปซะแล้วโอ้โหอธิบายเร็ว
เปล่าครับผมเป็นตำรวจครับมาหาห้องที่ผัวเมียทะเลาะกันนะครับ
ก็ห้องนี้แหละค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าแล้วทะเลาะกันแบบนี้แจ้งตำรวจทำไม
อะไรนะตกลงนี่เป็นห้องคุณเหรอครับที่แจ้งไปเนี่ย
ค่ะฉันน่ะแจ้งเองแล้วมาทำไมกันเนี่ยเขาว่าดีกันแล้วตีกันนิดหน่อยเอง
โอ้ยนิดหน่อยก็ต้องออกมาคุยกันก่อน
ก็บอกแล้วว่านิดหน่อยนิดหน่อย
ออกมาคุยกันก่อนครับออกมาคุยกันก่อนครับ
จะนิดจะน้อยก็แจ้งไปนี่ก็ต้องมาเอามาแล้วออกมาคุยกันหน่อยแล้ว
อุ้ย
แม่เจ้าโอ้โหตีกันนิดเดียวโอ้โหเหลือดีอยู่นิดเดียวอะสิโอ้โหเยินทั้งหน้าเลยตายไหนบอกนิดหน่อย
ทำกันขนาดนี้เลยเหรอผัวอยู่ไหนเนี่ยผัวออกมานี่เนี่ยผัวคุณอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ดู
ไปคุยอะไรกับเขาทำแผลก่อน
โอ้ยพี่โอ้ยพี่เบาๆเจ็บอ่ะ
ทนอีกนิดเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
จ้า
ถ้าหนูเสร็จแล้วหนูทำให้พี่บ้างนะ
จ้าพี่โอ้ยเจ็บพี่ โอ้ย โอ้ย
อ๋อไอเสียงเมื่อกี้นี้มันเสียงทำแผลนี่เองกลับเถอะคุณตำรวจขืนอยู่เดี๋ยวต้องไปช่วยเขาทำแผลนะ
ตอนที่เขาไปถึงก็ทุกอย่างก็เงียบแล้วก็ไม่เชิงกับเงียบแล้วเขากำลังโอ้โลมกันอะไรกันเอาเมื่อกี้ที่แจ้งผมไปหรือเปล่าครับ ใช่เมื่อกี้ฉันแจ้งไปเองแล้วตำรวจมาทำไมอ่ะฉันดีกันแล้ว
ขอขอบคุณดาบตำรวจอุดมศักดิ์โกมาน ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพตคลอง 5 เจ้าของเรื่องดีกันแล้ว
ผมสิบตำรวจโทธีรพันธ์ศรีวาดผู้บังคับหมู่